สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรี่ส์จีนกันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดซีรี่ส์จีนเรื่องวิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิ่งนะครับก็ได้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากถ่ายทำกันมายาวนานกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง วัน ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้พระเอกหนุ่มรูปหล่อนะครับอย่างหวังเฮ่อตี้มารับบทเป็นพระเอกนะครับสีซีอัน แล้วก็นางเอกเถียนซีเวยก็มารับบทเป็นฉู่ไฉเว่ยนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็คาดว่าน่าจะได้รับชมกันจริงๆเนี่ยในราวไตรมาสที่สามหรือไม่ก็ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับวิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิ่งก็เป็นผลงานของป้ายเป้าเสี่ยวหลางจินนะครับหรือในชื่อภาษาอังกฤษนะครับก็ใช้ว่า nightwatcher นะครับแต่ว่าในซีรีส์เนี่ยก็ใช้ชื่อว่า Guardian of ต้าเฟิ่งนะครับส่วนภาษาจีนก็คือต้าเฟิ่งตาเกิ้งเหลินนะครับวิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิ่งก็ถือว่าเป็นนิยายแนวใหม่นะที่ผสมผสานระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับการฝึกยุทธและก็แนวเทพยุทธเข้ามาด้วยกันสำหรับคนที่งงนะครับว่าคนเคาะยามเนี่ยมันเป็นแค่รปภหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะสำหรับคนเคาะยามเนี่ยก็มาจากคำว่าคนตีเกาะเคาะยามนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในหน่วยองครักษ์แห่งต้าเฟิ่งนะครับนอกเหนือจากงานลาดตระเวนภายในเมืองหลวงแล้วก็อารักขาเหล่าราชวงศ์แล้วก็ยังมีหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนจับกุมไต่สวนคดีพิเศษต่างๆนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นนิยายที่ครองอันดับหนึ่งนะครับในด้านความนิยมอย่างยาวนานในเว็บไซต์ฉีเตี่ยนนะครับโอเคครับมาในส่วนของเรื่องย่อกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องย่อนะครับก็เล่าเรื่องราวของพระเอกนะครับซึ่งก็เป็นตำรวจสืบสวนนะครับตัวเขาเนี่ยได้ไปดื่มฉลองกับเพื่อนเนื่องในโอกาสที่ได้ขึ้นเงินเดือนนะแต่ว่าน่าจะดื่มหนักไปหน่อยหรือว่ามันอาจจะเป็นชะตาฟ้าลิขิตอะไรบางอย่างนะครับทำให้เขานี่เสียชีวิตลงแต่ว่าวิญญาณเนี่ยย้อนกลับไปเข้าร่างของคนในสมัยโบราณซึ่งว่าเขาเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาในคุกนะครับและก็ได้รับความทรงจำจากเจ้าของร่างเดิมมาด้วยซึ่งตอนนี้พระเอกเนี่ยก็คือสี่ซีอันนะครับหรือชื่อรองก็คือหนิงเอี้ยนเป็นมือปราบนะครับของหน่วยเคาะยามอำเภอฉางเล่อเมืองจิ้งเจ้าแห่งอาณาจักรต้าเฟิ่งนะครับได้รับเบี้ยหวัดสองตำลึงเงินต่อเดือนปัจจุบันเนี่ยการฝึกฝนของเขาอยู่ในขั้นที่เก้าของระดับฝึกกายธาตุและก็ขั้นสูงสุดของสำนักสายยุทธนะครับซึ่งพ่อของเขาเองก็เป็นทหารเก่าที่เสียชีวิตในสงครามภูผามหานาทีเมื่อสิบเก้าปีก่อนต่อมาแม่ของเขาก็เสียชีวิตทำให้ตัวพระเอกเนี่ยต้องย้ายมาอยู่กับอาลองนะครับอาลองเขาก็ชื่อว่าเสี่ยผิงจือนะครับอาลองก็เป็นคนที่เลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่นะครับแต่ว่าตัวอาสะใภ้เนี่ยไม่ชอบขี้หน้าพระเอกแล้วก็อ้างว่าการฝึกยุทธของพระเอกเนี่ยสิ้นเปลืองเงินทองนะครับโดยใช้เงินมากกว่าหนึ่งร้อยตำลึงต่อปีก็เลยไล่พระเอกออกจากบ้านแต่ด้วยเส้นสายของอาลองก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้ามาเป็นมือปราบได้ส่วนสาเหตุที่เขาต้องมาติดคุกอยู่ในตอนนี้ก็คือเมื่อสามวันก่อนเนี่ยหน่วยองครักษ์ของอาลองก็ได้รับผิดชอบการคุ้มกันเงินจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำลึงทองนะครับแต่ว่าเงินนั้นเนี่ยกลับหายไปอย่างปริศนาทำให้ตัวอาลองเนี่ยต้องรับโทษประหารชีวิตในอีกห้าวันข้างหน้าส่วนบุตรชายก็ต้องถูกเนรเทศนะครับบุตรสาวกับภรรยาเนี่ยต้องถูกส่งไปหอนางโลมเรียกว่าพระเอกเนี่ยฟื้นขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเจอเรื่องปวดหัวหนักเลยแต่ว่ากฎหมายของต้าเฟิ่งก็สามารถที่จะทำคุณไถ่โทษได้นะครับเขาจึงจำเป็นจะต้องไขคดีเพื่อล้างความผิดเท่านั้นแต่ว่าตัวเขาเองยังติดคุกอยู่ไงมันจะไขคดียังไงใช่ไหมฮะในขณะนั้นเองเนี่ยลูกชายคนโตของอาลองชื่อว่าสีชิงเหนียนเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยทางเขาเนี่ยได้ใช้เงินมากกว่าสามร้อยยี่สิบตำลึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของตระกูลละในการที่จะส่งพระเอกเนี่ยไปถึงชายแดนอย่างปลอดภัยได้สาเหตุที่สีชิงเหนียนเนี่ยครับไม่ถูกจับเข้าคุกเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นศิษย์ของสำนักยิ่นลู่นะครับซึ่งเป็นสำนักฝึกยุทธนะครับแห่งอาณาจักรต้าเฟิ่งและผู้อาวุโสสำนักเนี่ยก็ได้ขอร้องแล้วก็ช่วยเหลือเขาไว้ได้ ส่วนสีชิงเหนียนนะครับก็จะเดินออกไปเนี่ยตัวสีซีอันเนี่ยกลับคว้าแขนเสื้อของเขาไว้แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยต้องการบันทึกคดีนะครับสีชิงเหนียนก็บอกเขาว่าบันทึกคดีเนี่ยเขาได้อ่านหมดแล้วจะเล่าให้ฟังก็ได้แต่ว่าสีชีอันเนี่ยก็บอกว่าให้เขาเขียนออกมาจะดีกว่านะครับ ทางสีชิงเหนียนก็เลยเขียนให้ ในบันทึกคดีนี้ก็เขียนไว้ว่าเมื่อสามวันก่อนช่วงเวลาหกโมงครึ่งสีผิงจือคุมเงินภาษีจำนวนหนึ่งเข้าเมืองต่อมาเวลาเจ็ดโมงห้านาทีขบวนเคลื่อนไปที่ถนนกวางหนานและขณะที่ข้ามสะพานได้มีลมกรรโชกแรงและพัดเงินตกลงไปในน้ำ ระหว่างนั้นเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นมาจากแม่น้ำและน้ำก็พุ่งขึ้นสูงทหารคุ้มกันได้กระโดดลงไปในน้ำแต่ก็สามารถนำเงินภาษีกลับมาได้เพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตำลึงเท่านั้น และจากการสอบสวนพยานแวดล้อมพวกเขาให้การเหมือนกันว่ามีมารร้ายเข้ามาก่อกวน ตัวสีซีอันเนี่ยก็ได้ใช้ความคิดอยู่พักหนึ่งแล้วก็ตะโกนออกมาว่า ข้าไขคดีได้แล้ว เอาละครับทีนี้ก็คงต้องไปติดตามในซีรีส์กันเอาเองนะครับส่วนใครไม่ทันใจนะครับก็สามารถที่จะหานิยายมาอ่านก่อนได้นะครับตอนนี้ก็ออกถึงเล่มสิบหกแล้วนะครับ ส่วนคนที่ไม่ค่อยอยากจะจินตนาการมากนักนะครับไม่อยากอ่านนิยายก็มีมังงะด้วยนะครับแต่ว่ามังงะเนี่ยจะช้ากว่านิยายค่อนข้างมากโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็นำเอาข่าวสารมาฝากนะครับพร้อมกับเอาภาพในกองถ่ายนะครับมาเรียกน้ำย่อยกันด้วยนะครับใครๆที่ตามดูนะครับผลงานของน้องหวังเฮ่อตี้อยู่นะครับคงคงได้รับรับชมกันเร็วๆนี้นะครับโอเคครับสำหรับใครที่ผ่านมานะครับผ่านไปเห็นคลิปผมแล้วชอบอยากจะสนับสนุนคลิปผมนะครับช่วยกันผมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับหรือจะแชร์คลิปผมไปให้เพื่อนดูก็ได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและก็สวัสดีครับ